สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา เขาเรียกว่า สอนวิธีแก้รูบิก ที่ให้มันเป็นเหมือนเดิมนะ รอบข้างสีมันอาจจะไม่ถูกตามนะ แต่ว่าผมจะเอาสีขาวนะ เพราะว่ามันเป็นแกนสีที่ผมเคยทำได้แล้ว แล้วเดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวผมจะไปทำต่อนะ ความจริงอ่ะเราใช้สีไหนก็ได้นะ แต่ผมอยากใช้สีขาว ผมจะทำให้ดูนะครับ วิธีแก้รูบิกให้มันเป็นเหมือนเดิมนะครับ ดูนะครับ เอ้นะครับ หมุนแกนนี้นะ กินแกนนี้ เสร็จปุ๊บ หมุนกลับลง และเป็นแบบนี้ครับ หมุนต่อไปเรื่อยๆครับ หมุนแบบนี้ไปเรื่อยๆ หมุนสักหกรอบครับ นี่นะครับ รอบสุดท้ายแล้ว นี่ครับ มันจะเป็นเหมือนเดิมแบบนี้นะครับ โอเคครับ ถ้าใครชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะ เพื่อไม่ได้ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกผมนะครับ สวัสดีครับ